หมอกยามเช้าลอยต่ำเหนือคลองเล็กท้ายวัด เสียงระฆังเบาๆ เคียงกับเสียงสวดอภิธรรมที่ลากยาว ขวัญยืนช่วยร้อยพวงมาลัยอยู่หน้าศาลา การจากไปของย่าจันทร์ทำให้ทั้งหมู่บ้านกลับมาพบกันอีกครั้ง ดอกดาวเรืองเหลืองละลานตา ซองผ้าป่าถูกวางเรียงเป็นตั้ง ใบประกาศขอบคุณผู้บริจาคถูกปริ้นจนหมึกจาง หลวงตาเมตตากล่าวอนุโมทนา ขอบุญกุศลจากงานนี้ ส่งแก่ดวงวิญญาณคุณย่า เสียงสาธุทอดยาว เสียงกระซิบมาที่ขวัญเจ้าภาพ ว่าเงินบุญได้มากกว่าที่คิดเยอะ คนเราพอมีงานศพก็พร้อมใจกันทำดีนะ ขวัญยิ้มจืดๆ เธอหันไปมองเทียนยาวส่องแสงสีทอง แล้วได้ยินเสียงตัวเองดังเงียบๆ ในใจ ทำไมต้องรอถึงวันตาย คนถึงจะพร้อมทำดีให้กัน
คืนนั้นหลังกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล ขวัญนั่งอยู่หน้ากระถางธูป สายลมเคล้าเสียงคลื่นไกลๆ เธอนึกถึงถ้อยคำของย่าจันทร์ครั้งยังแก่อยู่ บุญไม่ใช่เหรียญที่เราจะโยนลงตู้ หลังจากที่ตาเราจากไป บุญคือมือที่ยื่นให้ตอนเรายังหายใจ หลายปีที่ผ่านมา ขวัญเอาแต่ทำงานในเมืองใหญ่ กลับบ้านมาน้อยครั้ง เธอรู้สึกเหมือนกำลังค้างจ่ายความกตัญญู เมื่อเปลวเทียนค่อยๆ สั้น เธอตั้งจิตอธิษฐาน ไม่เอ่ยขอสิ่งใดอื่นใด นอกจากความกล้าที่จะเริ่มต้น เช้ามืดวันต่อมา ขวัญเยือนริมท่าน้ำ เห็นเรือพายโบราณของลุงแช่มค่อยๆ เคลื่อนในสายหมอก เธอคิดหัวข้อบนป้ายไวนิลที่อยากติดหน้าศาลาวัด มีข้อความว่า อย่าให้บุญเกิด เพราะตัวเราตาย คำสั้นๆ โจมตีความเคยชินอย่างสุภาพ
เธอเริ่มจากสิ่งเล็ก เล็กมาก เธอชวนเพื่อนบ้านช่วยกันจัด จัดตั้งครัวใจอิ่มทุกวันพระ แจกโจ๊กร้อนๆ ให้คนงานประมงก่อนออกเรือ ตั้งโต๊ะตรวจความดันโดยอาสาพยาบาล ขวัญเอาเงินที่คนตั้งใจทำบุญอาลัยย่าจันทร์วันนั้น แบ่งส่วนหนึ่งไปซื้อไฟฉายกันน้ำและชุดปฐมพยาบาลไว้ประจำชุมชน ฉันไม่แน่ใจว่าคนจะเห็นด้วยแค่ไหน แต่ในใจก็มีเสียงย่าจันทร์ตอบกลับมา แค่เพียงแสงเทียนไหว พอเป็นสัญลักษณ์ ให้ขวัญได้เริ่มเดินทำไป
ข่าวครัวใจอิ่มแพร่เร็วกว่าโบสถ์ประกาศ วันพระถัดมา คนต่อคิวยาวเหมือนงานทอดกฐิน ขวัญจัดการวางโครงการให้เป็นกองบุญคนเป็น ใครอยากร่วมก็ร่วม ไม่ว่าจะร่วมด้วยเวลา ฝีมือ หรือรอยยิ้ม ไม่จำกัดว่าต้องเป็นเงิน เธอทำป้ายเล็กๆ เขียนว่า ทาน ศีล ภาวนา สามช่องทางให้ร่วมบุญ ใต้ป้ายมีตะกร้าใส่บัตรกิจกรรม เก็บขยะริมคลอง ปะซ่อมเรือชาวบ้าน สอนการบ้านเด็ก
ค่ำลงรวมตัวกันนั่งภาวนา 10 นาที เสียงคัดค้านเริ่มมา ทำบุญก็ทำที่วัดสิ ไปเก็บขยะมันจะนับเป็นบุญได้เหรอ เสียงลุงเพิ่มบุญ ขวัญยิ้มโค้งน้อยๆ บุญคือการไม่เบียดเบียน การเกื้อกูลค่ะลุง วัดก็อยู่ในใจของเราได้ทุกที่ แกเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนกลับบ้าน เอาค้อนกับตะปูมาช่วยปะซุ้มประตูโรงเรียน
เด็กๆ ชอบบทภาวนาเป็นพิเศษ เพราะมีรูปดอกบัวสีชมพู ขวัญสอนให้หลับตา หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ เสียงฉิ่งเบาๆ จากแม่เพลงที่สมัครใจ กลายเป็นจังหวะร่วมใจ ขวัญตั้งตู้คำขอขมา เป็นสมุดเล่มหนา ใครมีเรื่องค้างคาใจก็เขียนขออโหสิให้กันและกันได้ บางบรรทัดทำเอาคนอ่านน้ำตาซึม ขอโทษที่เคยพูดแรงๆ กับแม่ ขอโทษที่ขโมยเยื่อปลาเพื่อนตอนเด็ก เมื่อหลวงตาเห็นความคึกคักก็ยิ้ม ขวัญแอบกลัวว่าจะถูกตำหนิว่าไม่เป็นแบบแผน แต่หลวงตากลับพูดเบาๆ บุญที่ทำให้คนเป็นคนสำคัญกว่า บุญที่ทำให้คนตายชื่นใจชั่วคราว คำนี้กลายเป็นลมหายใจถัดไปของเธอเลยทีเดียว
เย็นวันหนึ่ง เมฆดำตั้งเค้า ข่าวพายุก่อตัวกลางทะเลอันดามัน ลมชายฝั่งแรงกว่าปกติ ชาวประมงเร่งลากเรือขึ้นฝั่ง ขวัญมองกล่องไฟฉายกันน้ำดีที่เราเตรียมไว้ เธอส่งข้อความในกลุ่มกองบุญคนเป็น นัดซ้อมแผนรับมือ แจกไฟฉาย เช็ครายชื่อผู้สูงอายุที่ลุกเดินลำบาก จัดเส้นทางอพยพในโรงเรียนประถม ฝนเริ่มลงเม็ด ลำคลองค่อยๆ ดำ สะพานไม้ที่เธอเพิ่งช่วยซ่อมยังใหม่อยู่นั้น ขวัญภาวนาในใจ หวังให้บุญที่ทำขณะยังมีลมหายใจนั้น ได้ช่วยให้รักษาชีวิตที่จะผ่านคืนพายุไปด้วยกันให้ได้
ค่ำวันนั้น ฟ้าผ่าแหวกท้องฟ้าราวฉีกผ้าเปียก เสียงลมวิ่งผ่านบ้านไม้เหมือนเสียงรถไฟ ฝนกระหน่ำจนรั้วไผ่เอน ลำน้ำเชี่ยวกว่าเคย น้ำเซาะตลิ่งหน้าวัดจนดินทรุด ขวัญถือวอกกี้ทอกกี้ ประสานทีม ป้าศรีที่โรงครัว ลุงเพิ่มคุมสะพาน เด็กๆ กับครูรวมตัวที่ห้องเรียนชั้นล่าง มีเรือเครื่องลำหนึ่งยังไม่กลับ เรือของลุงแช่ม เสียงจากท่าน้ำทำขวัญสะดุ้ง เธอคว้าเสื้อกันฝนและไฟฉาย มุ่งไปทางท่าน้ำ โคลนกระเด็นจนรองเท้าดำ ลมน้ำเค็มกระแทกหน้า เธอเห็นแสงวาบเล็กๆ กลางคลอง สัญญาณไฟฉายจมๆ โผล่ๆ เรือกู้ภัยชุมชนที่เพิ่งได้เครื่องมือจากเงินบุญกองบุญคนเป็น เคลื่อนออกจากท่า ขวัญนั่งหัวเรือ ลมหายใจสั้น แต่ในใจมีคำเดียว พุทโธ พุทโธ
เรือตัดคลื่นไปจนพบเรือลุงแช่ม คว่ำข้างกอจาก ลุงแช่มกอดหลานชายนนท์ไว้แน่น ทั้งคู่หนาวสั่นจนเขียว ขวัญกับชาวบ้านช่วยกันดึงขึ้นใส่เรือ โชคดีที่มีผ้าห่มฉุกเฉินกับถุงร้อนที่กองบุญจัดเตรียมไว้ ขณะเรือกลับท่า คลื่นอีกลูกพุ่งเข้ากระแทก ขวัญกดไหล่เด็กชายให้นอนหมอบ หล่อนภาวนาแบบไม่ขอปาฏิหาริย์ แต่ขอให้มีสติและมีแรงที่จะพาทุกคนถึงฝั่ง เธอได้กลิ่นเทียนหอมจากถุงยังชีพ กลิ่นเดียวกับคืนสวดอภิธรรมคุณย่าจันทร์ ภาพเทียนยาวเปล่งแสง ทาบกับฟ้าอัสนี เหมือนว่าย่าจันทร์กำลังวางมือบนไหล่ และเหมือนมีเสียงกระซิบว่า ไปต่อ ไปต่อ หลานเอ๋ย
เรือเทียบท่า ท่ามกลางเสียงไชโย ป้าศรีร้องไห้เงียบๆ ขวัญยื่นผ้าห่มให้นนท์ แม่ของเด็กคุกเข่าขอบคุณ เธอส่ายหน้า เราแค่ทำในสิ่งที่ควร หลวงตาที่มายืนรอใต้ฝนยิ้มให้ เห็นไหมล่ะ บุญของคนเป็น มันอุ่นนะ คืนนั้น พายุยังไม่สงบ ขวัญเดินตรวจบ้านผู้สูงอายุ แจกไฟฉายและยาดม เสียงฝนซัดหลังคาสังกะสียังคงดัง แต่ในใจเธอนิ่งกว่าทุกที เหมือนเสียงภาวนาเสริมกระดูกสันหลังทุกครั้งที่เธอเผลอกลัว เธอกลับมาหายใจเข้าพุทออกโธ และเดินต่อในความมืด
รุ่งเช้าหลังพายุสงบ หมอกสีเงินทาบทุ่ง ดอกบัวในสระหลังกุฏิเบิกกลีบอย่างเหน็ดเหนื่อย ถนนลูกรังเต็มไปด้วยเศษกิ่งไม้ แต่บ้านคนปลอดภัยกว่าที่คาด เราสูญเสียเรือไม้สองลำ กับเพิงกุ้งที่พังครึ่งหลัง แต่ไม่มีใครเสียชีวิต ไม่มีใครให้บุญเกิดเพราะเขาตาย อย่างที่ขวัญกลัวที่สุด เย็นนั้น ขวัญชวนคนทั้งหมู่บ้านทำพิธีเล็กๆ ที่ศาลา เริ่มด้วยการภาวนา 5 นาที แล้วเชิญทุกคนเขียนในสมุดตู้คำขอขมา เธอเขียนบรรทัดแรก ขอโทษย่าจันทร์ที่เธอกลับบ้านช้าไปหลายปี ขอโทษตัวเองที่ปล่อยให้ความกลัวขัดขวางการทำดี คนอื่นๆ ก็เขียนตาม ลุงเพิ่มขอโทษที่เคยดูแคลนเด็กวัยรุ่น ป้าศรีขอโทษที่เคยซุบซิบนินทาเพื่อนบ้าน ครูแป้งเขียนขอโทษนักเรียนที่เคยระเบิดอารมณ์ จากนั้นทุกคนก็ลุกขึ้นกล่าวอโหสิให้กันและกันทีละกลุ่ม บรรยากาศไม่ศักดิ์สิทธิ์จนห่างไกล แต่จริงใจจนอบอุ่น
หลังพิธี หลวงตาพูดสั้นๆ บุญไม่ใช่แค่กระดาษชี้แจงค่าใช้จ่ายงานศพ แต่บุญคือการลดเวรในหัวใจ และลงมือช่วยกันตั้งแต่อยู่ตรงนี้ ขวัญมองเปลวเทียนเล็กๆ บนแท่น เธอเห็นหน้าเด็กนนท์สะท้อนในแสงนั้น อนาคตของหมู่บ้านกำลังหายใจ ขวัญเปิดบัญชีกองทุนคนเป็นอย่างเป็นทางการ แทนที่จะรอระดมในงานศพ ทุกคนร่วมบริจาคกันตามกำลัง เดือนหนึ่งจัดกิจกรรม ซ่อมหลังคาให้ผู้สูงวัย จัดทุนการศึกษากลางปี บริจาคไฟฉาย และเสื้อชูชีพเพิ่มให้ทีมกู้ภัย เธอพิมพ์สติกเกอร์เล็กๆ แปะบนทุกกล่องว่า อย่าให้บุญเกิดเพราะตัวเราตาย ค่ำวันหนึ่ง ขวัญนั่งริมคลอง ยกมือไหว้ขอบฟ้า เธออธิษฐาน ไม่ใช่ขอให้ชีวิตไม่มีพายุ แต่ขอให้ทุกครั้งที่พายุมา ขอให้มีคนยืนข้างๆ กัน พร้อมมือที่แบ่งปัน และใจที่ให้อภัยกัน เธอกรวดน้ำเงียบๆ ในน้ำที่กำลังนิ่ง แสงอาทิตย์สุดท้ายตกกระทบละอองน้ำเป็นสีทอง เหมือนหยาดจันทร์กำลังหัวเราะเบาๆ จากระลอกคลื่น
หลายเดือนผ่านไป ลุงแช่มจากไปอย่างสงบ ด้วยวัยชรา คนในครอบครัวขอจัดงานอย่างเรียบง่าย ไม่มีพวงหรีดดอกไม้ราคาแพง มีเพียงกระดาษแผ่นหนึ่งติดหน้าศาลาว่า ขอความกรุณาร่วมบุญกองทุนคนเป็น แทนการวางพวงหรีด ใครอยากทำบุญให้ลงชื่อพร้อมสิ่งที่จะทำให้ชุมชนหนึ่งอย่าง พาแม่ไปตรวจสุขภาพ สอนว่ายน้ำเด็ก เก็บขยะชายหาด หรือซ่อมท่าเรือ ประมาณนี้
ศาลาในวันนั้นเงียบแต่ไม่เศร้า ดนตรีคือเสียงหัวเราะจากรูปถ่ายเก่าๆ ที่ทุกคนเล่าเรื่องต่อกัน ขวัญอ่านจดหมายของลุงแช่ม ขอบใจที่ช่วยนนท์ในคืนพายุคืนนั้น เขาจะโตเป็นคนดี ถ้าพวกเอ็งยังทำให้เด็กเห็นว่า บุญคือสิ่งที่ทำในทุกเช้า หลานนนท์ยืนอ่านประกาศรับสมัครทุนเยาวชนช่างไม้ชุดแรก น้ำเสียงมั่นคง ราวกับตอกตะปูลงไม้เนื้อแข็ง เมื่อสวดจบ หลวงตาขอให้ทุกคนลุกขึ้น ยกมือไหว้พร้อมกัน ขอให้บุญที่เกิดจากมือของพวกเราตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้และพรุ่งนี้ เกื้อกูลลุงแช่มให้ไปสู่ทางสว่าง และเกื้อกูลพวกเราให้เป็นคนที่เกื้อกูลคนต่อๆ ไป ไม่มีเสียงสะอื้นโฮ มีเพียงลมหายใจยาวๆ เหมือนปลดค้าง
ขวัญเดินออกจากศาลา มองป้ายไวนิลที่ซีดไปนิด จากแดดและลม เธอเอื้อมมือไปแตะแนวตัวอักษร อย่าให้บุญเกิด เพราะตัวเราตาย คำนี้ไม่ใช่คำเตือนอีกต่อไป แต่เป็นคำประกาศพลังของชุมชน
หน้าเด็กนนท์
รุ่งเช้า หมอกบางๆ กลับมา ดอกบัวในสระยืดก้านรับแสงอ่อน เรือพายโบราณลำหนึ่ง เลื่อนไปตามสายน้ำ มีเด็กชายสวมเสื้อชูชีพพายเคียงข้างพ่อใหม่ เขายิ้มและชูไฟฉายเล็กๆ ให้ขวัญ เป็นสัญญาณว่า บุญของคนเป็นยังคงส่องต่อไป ขวัญยกมือไหว้ฟ้าเบาๆ ในใจเธอเอ่ยเพียงประโยคเดียว ขอให้เราไม่รอวันตาย ก่อนที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วเธอก็ก้าวลงท่าน้ำ ถือสมุดตู้คำขอขมาเล่มเดิมกับปากกาสีฟ้า เปิดหน้าใหม่พร้อมให้ใครก็ตามได้เริ่มต้นอีกครั้ง ตั้งแต่วันนี้ ตั้งแต่ตอนนี้ ตอนที่ยังมีลมหายใจ
กระทบละอองน้ำเป็นสีทอง